สวัสดีครับ ผมเอ็มมอนเต้ครับ
ค่ะ แล้วก็ KBKK Reptile ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงงูอะไรครับคุณเค
เป็นงู milk snake เนาะ
อ่า
milk แบบนมอะไรอย่างเงี้ย งู milk แต่ว่าเป็นงูที่คนถามเยอะนะที่ร้านคือเข้ามาเรื่อยๆว่ามี milk ไหมอย่างเงี้ยแบบนานๆเข้าแบบหมายถึงว่าลูกค้ามาบ่อย แต่งูนานๆเข้ามาที
ใช่
ไม่ได้มาบ่อยมากที่ร้านนะพวกงู milk ก็ถือว่าเป็นงูหายากในระดับหนึ่งแหละเนาะ
เป็นงูสีที่แบบสีค่อนข้างจะฉูดฉาดนะครับ
ใช่สีสุชาติแบบมันลอกเลียนแบบจริงๆแล้วคือมันลอกเลียนแบบงูพิษที่ชื่อว่า Coral Snake
อ่า
ใช่ตัว Coral Snake อ่ะมันจะเป็นแดงเหลืองดำ แต่ถ้าเกิดเป็นงู milk มันคือแดงดำเหลือง
อ่า
เนาะมันจะต่างกันที่ตรงนี้ ไว้สำหรับแบบหลอกศัตรูเฉยๆว่าเออตัวเนี้ยเหมือนกับมีพิษนะใช่
เป็นการป้องกันตัวเองในธรรมชาติเนาะ
ใช่แต่จริงๆเดี๋ยวนี้จะไม่มีพิษ สีก็คือประมาณนี้หน้าตาลายจะเป็นแบบแถบบ้างๆแบบนี้เนาะ อย่างนี้ แต่ตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยคนละสายพันธุ์กันนะ
อ่า
ตัวเนี้ยจะเป็นเนลสัน
ที่ผมถืออยู่อันนี้นะครับ คือเนลสัน
ใช่ตัวนี้เป็นเนลสัน
เนลสันหรือว่าที่ทุกคนตามหาคืองูกุชชี่
กุชชี่ใช่กุชชี่ก็คือเนลสัน จะเป็นงู milk ที่ค่อนข้างเล็กก็คือเมตรหนึ่ง ความยาวประมาณเมตรหนึ่ง ลำตัวก็ประมาณเล็กกว่าหลอดไฟนีออนนิดนึง เนาะก็ประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มาก ส่วนตัวที่เคถือ
เดี๋ยวขึ้นรูปตัวใหญ่ๆให้ดูเนาะ
ใช่เดี๋ยว insert ให้ตัวที่เคถือจะเป็นฮอนดูรันซึ่งก็จะเป็นงู milk ที่ใหญ่ที่สุดของ milk นะ ความยาวประมาณเมตรครึ่งก็คือยาวกว่างูบอลอีกอะ
อ่า
เมตรครึ่งแล้วก็ลำตัวก็คืออ้วนแบบ ถือว่าเป็นอ้วนแบบใหญ่เลยแหละเนี่ยประมาณนี้เลย ถ้าเทียบกับเนลสันก็จะประมาณเล็กประมาณนี้อ๋อ หน้าตาคล้ายๆกัน
อันนี้เป็นสีธรรมดาในฮอนดูรันใช่ไหม
ใช่ใช่ฮอนดูรัน
สีธรรมดาในฮอนดูรันเลยถือว่าไม่ค่อยมีเข้ามานะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยมีส่วนมากจะเห็นในไทยส่วนมากจะเป็นพวก tangerine กับ albino เยอะมากเกลื่อนตลาดเลยอ่ะเข้ามา
ใช่ใช่ ถ้าธรรมดามีคนแบบส่วนใหญ่คนจะมองข้ามไปแต่ผมว่ามันน่าเก็บนะ
ใช่ก็ จริงๆธรรมดาน่าเก็บกว่านะส่วนตัวชอบด้วย
ใช่เนี่ย ถ้ามีคู่เนี่ยเราจะเอาเงินล้านเก็บเลยเนี่ย
<laughs> ราคาไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปแบบเนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นเรื่อยๆนะใช่
กำลังดีเนาะอันนี้ก็ประมาณ 7,000 อย่างนี้ป่ะ
7-8 พัน
7-8,000เนาะในส่วนของกุชชี่
ส่วนอันนี้ก็ประมาณ 8-9 พันที่มันแพงกว่าเพราะว่าด้วยขนาดแหละเนาะโตไปมันใหญ่กว่าก็เป็นงูที่แพงกว่านิดนึง
ด้วยขนาด ใช่ สองอันนี้ต่างกันยังไงบางคนอาจจะดูไม่ออกเนาะไม่รู้ในกล้องสีมันเห็นชัดหรือเปล่าอันเนี้ยตัวจริงเนี่ยสีมันจะออกจะเป็นแดงๆเนาะแดงๆแบบแดงแดงช้ำๆหน่อยแดงเลือดอะไรเงี้ยแดงแดงเลือดหมู
แดงเลือดแดงเลือดหมูไหมอันเนี้ย ส่วนถ้าเป็นตัวฮอนดูรันมันจะออกส้มเนาะแดงส้มกว่า แต่ส่วนตรงกลางหรือดำเนี่ยคล้ายกันมากเนี่ยสีเดียวกันเลยแต่แค่ลายตรงบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ ลายจะคล้ายกันแล้วก็อย่างก็คือลายเนี้ยลายตารางลายบางๆพวกเนี้ยของเนลสันน่ะมันจะห่างกว่านะ
สี
ระยะห่างเห็นป่ะสีแดงตรงเนี้ยมันจะกว้างกว่า
ใช่ถ้าเป็นฮอน
ส่วนในอันเนี้ย
ดูรันจะถี่กว่า
เห็นป่ะตรงสีส้มเนี่ยมันจะแคบๆเห็นไหมลายมันจะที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 
ใกล้ชิดกว่า นี่เดี๋ยวดู morph tangerine เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เราพูดถึงไป นี่อีกคู่ก็ได้
เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน
ได้ อันนี้เป็น Honduran เหมือนกัน แต่เป็น tangerine นะ ก็คือ tangerine ก็คือพวกส้ม tangerine อะจริงๆแล้ว นี่ลายบ้างมันก็เลยเป็นสีส้ม ถ้าเทียบ
ฮอนดูรันและฮอนดูรันนะครับ แต่อันนี้มี
ใช่
tangerine เข้ามา
tangerine เห็นไหมมันก็จะเป็นสีส้มมากกว่าตรงนี้ แทนที่จะเป็นขีดเล็กๆ สีเหลืองหรือครีมๆแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นส้ม ขึ้นชื่อ tangerine นี่คือ morph อีกอันนึงแล้ว
มันก็จะเป็นสวยไปอีกแบบนึง
ใช่ก็เน้นไปทางส้ม
แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นในแบบนี้มากกว่าเนาะ
ใช่ อันนี้กับ albino เยอะ แต่ตัวนี้หายากกว่า ทั้งที่เป็นธรรมดานะ
ทั้งที่ธรรมดากว่า
แต่หายากกว่า ในตลาดนะ ในตลาดหายากกว่า เดี๋ยวดูอีกอันนึง ที่ <laughs> มิวจะค่อนข้างไวนิดนึงนะ คือมันจะเป็นสายงูที่แบบ พุ่งไปพุ่งมาตลอดเวลา
ใช่
ต้องใช้เวลา
มันชอบพุ่ง
ใช่ มันต้องเป็นงูที่ใช้เวลาถือสักพักหนึ่งอ่ะ มันถึงจะนิ่งเหมือนช่วงแรกๆเนาะ พอหยิบขึ้นมาแรกๆแบบอย่างเงี้ย มันก็จะไว
แต่มันก็ไม่ได้เร็วถึงขนาดกับ control ไม่ได้เลยขนาดนั้นนะ อย่างที่เราเห็นนะอย่างที่เห็นเราจับอ่ะ
มันก็ control ได้ก็ล็อกไว้นิดนึงเนาะ ให้มันช้าลง ส่วนตัวนี้ อ่ะ มา ตัวนี้เป็นอีกสายหนึ่งของมิว ก็จะเป็น Pillman Pillman จะหน้าตาคล้ายๆพวกเนลสัน เนาะ ลายแล้วก็ขนาดเนี่ยเท่าๆกันก็คือประมาณเมตรหนึ่ง แต่ข้อแตกต่างมันก็คือตัวสี เขาเรียกว่าอะไร ทรงสีที่เป็นสีครีมอ่ะ มันจะออกส้มกว่า คือออกแนวคล้ายๆพวก tangerine แต่ไม่ใช่นะ
และใหญ่กว่า ลายมันหนากว่า
ลายมันจะหนากว่า แต่รวมๆใกล้ๆขนาดใกล้เคียงกัน แต่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นออกแนวสีส้ม เป็นค่อนข้างไปทางส้ม แทนที่จะเป็นแบบแนวอย่างเงี้ย แต่ขาวครีม
งูพวกนี้สีมันจะสีและลายมันจะคล้ายๆกันเนอะลายมันจะสลับสีกันไปมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละลายก็เกิดมาไม่เหมือนกัน บางตัวก็แบบตรงบ้างขาวเยอะมาก
ใช่ใช่
บางตัวก็น้อยทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ตัวเดี๋ยวถือตัวนี้ไปก่อน เพราะเรามี albino อันนี้คือ albino ของเนลสัน เนาะ เนลสันก็หน้าตา นี้ อันนี้เป็น albino ก็คือตรงที่เป็นสีดำ มันก็จะกลายเป็นสีขาว
เป็น albino ของกุชชี่นะอันนั้น
ใช่ นี่ของกุชชี่ ก็คือตาแดงเนาะ albino ตาแดงทุกอย่างตรงกันข้ามหมดเลย ก็คือพวกเฉดสีทุกอย่างแทนที่จะแบบมีพวกเม็ดสีดำทำงานก็จะไม่มีเลย
คือสีดำจะแทนที่ด้วยถูกแทนที่ด้วยสีขาวเนาะมันยีนมันจะไปนี่กดสีดำ
ใช่ ใช่ อย่างแทนที่จะเป็นสีเลือดหมู ก็จะกลายเป็นสีออกแนวส้มแล้ว เพราะเป็น albino ส่วนตรงไม่สีดำก็จะกลายเป็นสีขาว ตรงที่เป็นสีครีมก็คือเหมือนเดิม เพราะไม่มีเม็ดสีดำทำงานอยู่แล้ว
ใช่
หน้าตาประมาณนี้เลย อย่างที่บอกอ่ะ
แต่ albino เนี่ยมันให้ได้หลายสีนะ ในตัวของเขาเองอะ
ใช่ เดี๋ยวหยิบอันนี้ให้ดู อันนี้ก็เป็นอีกเฉดหนึ่งของ albino ก็คือแดงแบบ ตรงที่เป็นสีแดงมันแดงมากอ่ะ
เห็นไหม
ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวที่เคถืออาจจะออกแนวส้ม
อืม
ส่วนตัวที่เอ็มถือมันจะออกแบบ เขาเรียกแดงเข้มนะ
อ่า
แดงฉ่ำ
เหมือนเป็นสีส้มที่หยดสีแดงเพิ่มขึ้นมา
เออแดงฉ่ำๆ ใช่ มีหลายเฉดเลยพวกนี้ แต่ว่าก็มันเป็นเนลสันเหมือนกัน แต่ถ้าในตัวธรรมดาจะไม่ค่อยมีเฉดต่างกันอย่างนี้นะ มันก็แค่ต่างที่ลายแบบลายถี่ลายแบบขาดกว้างแคบ
กว้างแคบ
แต่ albino มันก็จะมีเฉดของมันด้วย
ใช่เนี่ยมันจะมีลายขาดบ้างอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยลายขาดไปเห็นปะ
ใช่
อย่างเงี้ยลายมันมีไม่ครบ
ใช่ ส่วนตัวนี้เขาเรียกลายแปลกไปเลย
อันนั้นสวยเลยแปลกตาไปเลย
เนาะ มันแบบปกติมันต้องลงมารอ
ใช่ ลายมันจะลงมารอบแบบนี้นี่
บตัว แต่เนี่ยคือแค่ครึ่งเดียว
เป็นดวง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 ข้างบนเหมือนแบบคล้ายๆของพวกงูคอนอะไรอย่างนี้เลยนะตารางเหมือนเป็นตารางข้างบน
อันนี้ก็ ใช่ แต่ก็เป็น albino ธรรมดานะพวกนี้ก็ไม่ได้แบบ
เป็นวงวง
น่าจะไม่ได้สืบทอดอะไรอ่ะ ก็คือเป็นแค่ลายแปลก
ใช่
เก็บไว้เป็นคอลเลกชันแปลกๆได้
สวยๆดีใครสนใจ น่าจะมีเจ้าของแล้ว
ตัวนี้จะมีของแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าเกิด
หางสวยมากเลยเพิ่งเห็นหาง
ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงงู milk แล้วแบบ คือเข้าใจนิสัยอ่ะ คือขอว่าเข้าใจนิสัยเขาว่าเขาเป็นงูที่ชอบพุ่งอ่ะ มันก็เลี้ยงได้นะ คือมันไม่ได้กัด คือมันไม่ใช่งูที่กัด แต่ว่าเป็นงูที่แค่ชอบแบบ พุ่งไปพุ่งมาเฉยๆ ถ้าเราเข้าใจตรงนั้นได้ก็ถือว่าเป็นงูที่ ก็เลี้ยงได้ คือมันไม่ได้งูที่เลี้ยงยากไปกว่างูอื่นๆเขาอาจจะชอบถ้วยน้ำชอบแช่น้ำนั่นก็ปกติของเขา
คือการกินก็คือเหมือนงูปกติทั่วไปเลย
เหมือนงูคอนเลยใช่
เลี้ยงเหมือนกันหมดเลย
ใช่ แต่ว่าเขาอาจจะเท่าที่เห็นก็คือชอบแช่น้ำซึ่งไม่ต้องเอาออกนะ พวกนี้ชอบแช่น้ำเป็นเรื่องปกติเลย มิวจะชอบแช่น้ำมากกว่างูคอน
อ๋อ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เขาชอบแช่น้ำ
แล้วแต่ก็ไม่ได้ดุอะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้ดุเลยใช่ไหม
ไม่ดุเลยไม่ดุเลย เพราะว่าเป็นงูที่ออกแนวขี้กลัว ก็คือหนีอย่างเดียวเป็นหลักเนาะแบบหนีไม่สู้ ถ้างูคิงบางคนอ่ะเออเห็นว่ามันชอบงับ
ความเร็วที่เขามีไว้สำหรับการหนีนะครับไม่ได้การจู่โจมสักเท่าไหร่
ใช่ หนี หนีอย่างเดียวแต่อย่างเงี้ย ถ้าเราค่อยๆจับเขาเบาๆก็คือหยิบมาได้เบาๆแต่เราไปต้อนเขาแบบอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็นี่คือเราตั้งใจแบบเอ้ยไปจับแบบบางคนกลัวแล้วแบบจะหยิบช้อนช่วงหางเงี้ย
มันก็ ใช่ มันก็จะพุ่งนะครับถ้าหยิบไป
งูมันก็จะพุ่ง
ใกล้ๆช่วงหางปุ๊บมันจะพุ่งไปข้างหน้าทันที
ใช่
เราพยายามค่อยๆช้อนจากช่วงกลางตัวขึ้นมา
ใช่ถ้าช้อนตรงกลางตัวหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็อ่ะพออยู่บนมือรู้สึกปลอดภัยเขาก็นิ่งลงนี้
แต่พวกนี้มันมาจากถิ่นกำเนิดมันมาจากประเทศอะไรครับ
อเมริกาคงแคนาดาอเมริกาอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ เราก็มีแบบคนถามแบบเอ้ยทำไมถึงชื่อมิว เออเคยเจอไหม
แล้วก็สงสัยอยู่แล้วเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นมิวทำไมมันต้องเป็นมิวด้วยอะไรเงี้ย
เออมันไม่เห็นเหมือนนมตรงไหนเลยเนาะ
ใช่
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ก็ไป search มาแหละว่าเอ้ยทำไมมันถึงชื่อมิวก็คือแบบเป็นความเชื่อของเมื่อก่อนอ่ะคือมันไปเจอที่แบบฟาร์มเลี้ยงวัว
อ่า
แล้วช่วงที่เจองูบ่อยอ่ะแบบเจองูเยอะอะ
เจ้าของฟาร์มเจองูกำลังกินนมอยู่เงี้ยเหรอ
เจ้าของฟาร์ม ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แต่ว่า แต่ว่าคือแบบประมาณว่าแบบ ไอ้ช่วงที่เจองูเยอะอะ วัวผลิตนมได้น้อยกว่าปกติ
อ๋อ
คนก็คิดว่าไอ้งูเนี่ย
สันนิษฐาน
สันนิษฐานว่าไอ้งูเนี่ยไปกินนมวัว
อืม
จนวัวผลิต
วัวก็เลยไม่มีนมออกมา
ใช่แต่จริงๆไม่ใช่มันก็คือไปกินหนูทั่วไปแหละแต่คนแบบไปเชื่อว่าเฮ้ยมันไปกินนมวัวก็เลยกลายเป็นชื่อ
อืม อืม
milk snake เนาะคือไม่
อืม
มีความเหมือนนมอะไรเลยแต่นี่คือชื่อของมันแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีใครคิดจะเปลี่ยนมัน
อ่า
มันก็จะเป็นชื่อนี้ไปเลยชื่อ common ก็คือ milk snake เจอที่ฟาร์ม
อืม แต่จริงๆแล้วมันกินหนูนะมันไม่ได้กินนมนะครับ
อ่ะ
<laughs> ใครซื้อนมให้มันกินมันไม่กินนะ หนูก็คือเด็กๆนี้ก็กินหนูแดงหนูคาไล่ขึ้นมาจนถึง
ใช่
XL XXL เนาะอยู่สุดอยู่แค่ที่ไม้
ใช่ ไม่
ไม่จำเป็นต้องให้แรดก็ได้นะครับ
จำเป็นต้องอะไรเลย วันนี้ก็กินถ้าไซส์ที่ตามที่มีตอนนี้ก็คือกินหนูแดงหนูคางแดงอวบอะไรเงี้ยได้
อ่าใช่
เนาะ คร่าวๆประมาณนี้ถ้าใครสนใจดูตัวจริงก็มาดูที่ร้านได้เนาะ
ใช่แล้ว
อยู่ที่
จตุจักรพลาซ่าครับโซนดีซอย10
ค่ะ
ห้องดี51ครับ
ใช่
แล้วก็เหมือนเดิมครับใครอยากได้ความรู้ทักหาเคใครอยากมีความรักทักหาเอ็มครับ
ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube หรือติดตาม
ใช่ครับติดตามด้วยเนาะ
Line แอด นะ ได้ขอบคุณมากนะ
ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็แนะนำกันได้เตือนกันได้ครับ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เจอกัน